มาคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่สองครับอัปเดตยังไม่เสร็จเลยนะครับเดี๋ยวมันนานไปนะฮะเดี๋ยว มันนานไปเดี๋ยวเขา ผู้ชมดูไม่หมดนะครับ เดี๋ยวไปดู เพราะว่ามันหลายคันนะครับข้างหน้านี่ก็เยอะอยู่แต่เป็นรถพวกรถเล็กนะครับ มา เอฟ บี คันนี้ทะเบียนแจ้งจอดนะครับเครื่อง เอช โอ เจ็ด ซี นะฮะ อันนี้ใครหาไปประกอบดัมนะครับก็ลองมาดูครับ ฮะดัตสันครับ สี่ขอยังอยู่ ฮะแล้วก็คัสซีคัสซี พอมีนะครับมีซูก็มีอยู่ ฮะลองมาดูครับ ฮะกำลังเคลียร์พื้นที่ตรงนี้โล่งๆครับ นะฮะเอาดินเอาเด้ออะไรออกสีแสนสุขครับเป็นรถพักผ่อนของ ทีมงานไปเรียบร้อยแล้ว นะฮะ นี่
ใช่ใช่ ถ้ากระบอกล่มขึ้นไปหาหัวเน่า หัวเน่าอันพันแหล่ๆแล้วถอดล้อสองล้อ แล้วกระทะกระทะมันแตกไปเปลี่ยนกระทะให้น้ำ
เนี่ยช่วงล่างสองเพาอยู่นี่ก็มี แล้วก็ใครที่หาเฟืองท้ายไปทำสาลี่นะครับทำพ่วงก็มาดูครับเนี่ยมีอยู่นะ ช่วงนี้มีเยอะอยู่ครับแล้วก็ยางก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับยางพันร้อยก็มีเยอะอยู่ นะฮะ เมืองพลหนองโพครับยังอยู่ <laughs> อยู่นานเหลือเกินปีหนึ่งแล้วอันนี้ แล้วก็คันนี้ก็ เกียร์ก็ไปแล้วนะครับ หก บี ดี มีหลายตัวอยู่ลมดูดนะครับขับมานะเดี๋ยวนี้ขับมา ไซโคนครับ ไซโคน ตอนนี้ แยกชิ้นส่วนครับกระบะ โอ้รถทำไมสวยจังเลยเนี่ย กระบะยังดีๆอยู่เลยครับ แผงยังดีๆอยู่เลย ฮัลโหลครับ ครับผม หัวยาวว่ะ อืมลองส่งรูปมาเบื้องหน่อยครับผม ไล่เบอร์นี้แหละครับผม อืมมีเพจปะ จะเล่น Facebook ปะ แม่ครับศรีบุญเรืองอะไหล่รถยนต์จังหวัดกาฬสินธุ์ ครับผมครับผมได้ครับ ครับ นะบางคนเขาก็ไม่ได้เล่นไลน์นะครับก็ติดตามทางเพจก็ได้ครับผม นะฮะ ส่งมาทาง Messenger นะครับ มีหลายก็มี ไลน์มีสองเพจมี หนึ่ง Facebook มีสองนะฮะ ก็มีหลายอันนะครับที่ช่องทาง YouTube ก็มีสอง TikTok ในมีสี่นะครับก็เข้าไปติดตามชมนะครับทักแชททางโน้นได้เลยนะครับผม มานะใครจะขายรถก็นะส่งรูปตัวรถหน้าเล่มแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็ส่ง location ตำแหน่งที่รถจอดนะครับผมจะดูว่ารถมันอยู่ไกลอยู่ไกลขนาดไหนนะครับ จะได้ประเมินราคานะครับว่าสภาพนี้ประมาณเท่าไหร่นะครับ มาต่อครับนะฮะรถคันนี้ก็ยังอยู่ครับแล้วก็นี่ไซโคนคันนี้ครับรถชนมานะฮะไม่รู้ว่าเขาสตาร์ทยังนี่นะฮะก็สภาพดีอยู่นะกระบะแต่ไม่มีฝาท้ายนะครับ โอ้รถแกบนะฮะ เอฟ ซี ถามหาเหลือเกินสิบล้อแกบซิ่งนะครับก็ยัง ยังไม่เจอตัวจริงนะครับยังไม่เจอตัวตั้งแต่เปลี่ยนเครื่องไปนะฮะเพราะว่าผมก็ไม่ได้เห็นนะฮะแต่วันนั้นแกมาจอดอยู่ข้างหน้าอยู่แต่ผมไม่ได้อยู่นะก็เลยอ่ะรอก่อนนะครับมาในฝั่งนี้อีก <laughs> อันนี้น่าจะเป็นฮีโร่ครับแล้วก็ไมตี้ครับนี่ไมตี้โอ้โหเยอะแล้วนี่ดัตสันเยอะเยอะเยอะครับนี่รถแอร์นะรถแอร์แอร์ไม่เย็นรถแปดเมตรเครื่องหน้าคันนี้ก็ยังอยู่ครับรถแอร์มีคันนี้คันเดียวนะแต่แอร์ไม่เย็นครับแอร์แขวนนะเครื่องตัวนี้ข้างหน้าก็เป็นรถดัมนะฮะรถดัมตัวนี้ก็ร้อยสิบนะฮะ เอ็น เค อาร์ ทะเบียนแจ้งจอดไว้แต่ชุดโอนยังไม่พร้อมนะดัมห้าคิวนะรถเล็กต้องเอาไปวิ่งร้านวัสดุนะเหมาะเลยนะฮะตัวนี้รถพร้อมใช้มีคันนี้ครับมีคันเดียวนะฮะเออกับคันนี้ก็พร้อมใช้แต่คันนั้นมันทะเบียนมันขาดเกินแล้วก็มันน่าจะเปลี่ยนตัวถังมานะรถยอดอร่อยนะครับรถเลเกนะฮะรถบัสตัวนี้เจ็ดเมตรตัวนั้นแปดเมตรนะครับตัวนี้แปดเมตรนะครับนี่มาแล้วนะครับคันนี้แมคโครตัวนี้เป็นโคมาสุนะฮะโคมาสุร้อยยี่สิบรุ่นสามนะครับตัวนี้ตัวเดินมันน่าจะเสียข้างนึงนะตัวนี้มันเดินเดินไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ต้องต้องให้เจ้าของรถเขาขับแต่ผมยังไม่ได้ลองเลยคันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมาลองนะฮะเดี๋ยวผมไปซื้อรถก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเนี่ยตัวเดี๋ยวมาลองรีวิวขับเพราะว่าไปตอนไปซื้อนี่มันอยู่บนรถนะครับเขาก็ทำงานข้างบนนะครับเครื่องก็โอเคอยู่เป็นเครื่อง อี เอช เจ็ดร้อยนะครับตัวนี้แปลงเครื่องยนต์ อี เอช เจ็ดร้อย นะรุ่นสามครับผมมันสู่แต่โซ่นี่ตึงๆเลยนะครับโซ่ส่วนส่วนโซ่นี้จะเป็นรถเล็กรถเก๋งนะครับมาใครอยากได้อะไรตัวไหนนะก็ลองมาดูครับนี่พอมีนะครับพอมีบ้างมีบ้างนะครับไทเกอร์เครื่อง สอง แอล เครื่องสวยๆเลยตัวนี้โอ้สวยจริงๆตัวนี้ไม่มีแกะไม่มีเยิ้มเลยนี่คันนี้เครื่อง สอง แอล นะฮะ รถเก๋งก็ พอมีครับ ถ่ายไปเร็วๆเพราะว่ามันเป็น real time นั่น บิ๊กเอ็มหัวเดียวมีอันเดียวแต่มันไม่มีทะเบียนนะตัวนั้นนะฮะ คันนั้นอะฮะไม่มีทะเบียน มา เดี๋ยวมาอยู่ดูเครื่องก่อน เครื่องข้างในมีอะไรบ้างนะฮะ ปั๊มลมนะครับปั๊มลมแปลงก็มีนะครับนี่แล้วก็น้ำยาล้างเครื่องมาวินก็ยังอยู่ครับ ใครหาอยู่ก็ลองมาดูครับนี่ มีเยอะเลยปั๊มลมแปลง ห้าพันห้าร้อย ครับพร้อมส่งเก็บเงินปลายทาง นะฮะสองอันนี้ อันนี้ห้าร้อยสามสิบ ห้าร้อยสามสิบเก็บเงินปลายทางนะฮะ ไม่มีบวกค่าส่งนะครับสองสองรายการนี้นะฮะส่วนเครื่องข้างในก็โล่งนะฮะดู โล่งโล่งโล่งนะฮะ นี่ตัวนี้ก็ เอช โอ ครับเครื่องไม่ค่อยสวยหรอกในเกียร์ตัวนี้เหลือเกียร์ล็อกตัวนี้ผมถอดออกมาแล้วผมดูแล้วนะเกียร์หนึ่งน่าจะหลุดนะครับแหวนทองเหลืองมันสึกแล้วนะ เนี่ยตัวนี้ครับราวล่างแต่ราวล่างยังดีอยู่ นะฮะตูดเป็นตูดอลูมิเนียม ตัวนี้จะเป็น พี ดี Turbo ครับ พี ดี Turbo ตัวนั้น พี อี Turbo นะครับ ตัวนั้นจะเป็น ดับเบิลยู โอ หก อี ครับแล้วก็ตัวนั้นเป็น ดับเบิลยู โอ สี่ ดี หนึ่งร้อยยี่สิบ นะตัวนี้ สี่ ดี มันจะมีหนึ่งร้อยยี่สิบกับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับ มีสองอัน อ่ะเกียร์อันนี้ เจ โอ เจ โอ ห้า ซี ครับตัวนี้เป็นบล็อกของ Toyota นะครับไม่มีปั๊มลมนะครับเป็นลมดูด นะเครื่องเกียร์เลย อ่ะนี่ครับ มันจะต่างกันแค่ปั๊มนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะปั๊มตัวนี้เห็นไหม นะตัวนั้นจะมี วาล์วปิดสวิตช์ระดับเลยตัวนั้นนะฮะแล้วก็มีลิ้นเห็นไหม ลิ้นอ่าปีกผีเสื้อนะครับในปั๊ม นี่ แล้วก็ เอช โอ หก ซี ครับ ตัวนี้ไอ้ ซี สองสี่ศูนย์ เครื่องไม่ติดเดี๋ยวโยนเข้ากองเหล็กเลย <laughs> นะฮะแล้วก็เบนซ์ครับเบนซ์สองร้อยสิบตัวนี้เครื่องเกียร์มาถูกๆคันนี้ใครหาอยู่ราคาถูกๆแต่ แรงม้าดีนะครับสองร้อยสิบนะฮะเอาไปทำการเกษตรหรือว่าไปใส่หัวยาวใส่อะไรก็ได้นะครับ พี อี ตัวนี้นะฮะ <laughs> ยังอยู่ ตั้งคอมออยู่นะฮะเครื่องเขาว่าทำสีมาเหรอก็ทำนะครับเพราะว่าสีมันสดขนาดนี้เขาทำ นะเพราะว่าเขา ว่างๆนะฮะเจ้าของเครื่องเขาก็เลยทำสีเล่นๆนะครับนี่ ก็ดูดีไปอย่าง อีกแบบนะฮะ ถูกๆครับตัวนี้ ท่ออ้อมครับเสียงเลยวิวดีเลยนะฮะ แล้วก็ อี เอช เจ็ดร้อยครับ หก บี บี หก บี บี เนี่ยราคาย่อมเยานะครับเยอะๆเลย อี เอช เจ็ดร้อยก็พอมีบ้างนะครับนี่ สองตัวนี่เกียร์ เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์มิตซู หก ดี สิบหก เอ้ย หก ดี สิบห้า เทอร์โบตัวที่ผมขายไปนะ ตัวนี้นะไปแปลงใส่พวกสี่สูบได้เลยนะนี่ นี่ฮะเป็นหกเกียร์นะครับ สวยๆนี่ตัวนี้เป็นรถ รถหมอลำนะครับ มาก็ประมาณนี้ครับผมแหนบก็ลองมาเลือกดูครับนี่พอมีบ้างนะครับแหนบพวกแหนบพวกอะไร นะแต่แหนบนอกไม่ค่อยมีนะแหนบหูแหนบกอดแต่ถ้าแหนบเสริมพอมีนะครับ แหนบกอดแหนบเสริม แหนบกอดแหนบหูแหนบกอดเนี่ย แหนบอันนั้นไม่ค่อยมีนะครับผม ไปครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะครับผมเดี๋ยวผมไป หาดูรถซื้อรถก่อนครับวันนี้นะฮะว่า มีเขา ลูกค้าส่งมาเนี่ยติดตามชมนะฮะคลิปหน้านี่ นี่นี่ล็อกกี้นี่ครับ นะไปครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคิดจะซื้อคิดจะขายครับคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ